สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับคลิปสาระความรู้ดีๆจากทางสำนักหอสมุดเบญญาลัย มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อ AnyDesk ถูกแฮ็ก เป็นอีกข่าวที่น่าสนใจและสำคัญยิ่งนะครับสำหรับโปรแกรมอย่าง AnyDesk นะครับที่ถูกแฮ็ก เมื่อประมาณวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับปี 2024 ที่ผ่านมานะครับได้เกิดเรื่องการถูกแฮ็กของโปรแกรมดังอย่าง AnyDesk นะครับเป็นโปรแกรม Remote Desktop เนาะระหว่างคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะครับ โดยผลกระทบดังกล่าวเนี่ย มาจากการโจมตีทางไซเบอร์ที่อาจจะเรียกได้ว่า Cyber Attack นะครับที่ถูก Compromise ที่ระบบ Production System นะครับโดยทางบริษัทอย่าง German นะครับได้ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ว่าทางเราได้ทำการตรวจสอบปัญหาเหล่านั้นแล้ว ซึ่งก็พบว่า ไม่ใช่การโจมตีของทาง Ransomware นะครับ แล้วก็ได้ทำการแจ้ง ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆทราบโดยทั่วกันนะครับ โดยทางเบื้องต้นเนี่ย AnyDesk เนี่ยได้ยกเลิกรหัสผ่านทั้งหมด ไปยังเว็บของ Portals แล้วก็ตัว myanydesk.com ไว้เรียบร้อยแล้ว ในทั้งนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของการใช้งานตัวโปรแกรม AnyDesk นะครับ ก็คือทางผู้ ให้บริการได้แนะนำให้ผู้ใช้งานนะครับ ดาวน์โหลดเป็น โปรแกรมเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของผู้บริโภคนะครับ AnyDesk ก็ไม่ได้เผยว่าระบบเริ่มโดนถูกแฮ็กตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ยังไม่ทราบข้อมูล ว่าส่วนไหนถูกขโมยไปแล้วบ้างเหมือนกัน ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับข่าวของโปรแกรม AnyDesk ที่ถูกแฮ็ก ตามข้อมูลที่กล่าวไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตที่สำคัญ นะที่มาแจ้งเตือนหรือมาบอกกล่าวให้กับผู้ใช้งานได้ทราบไปทั่วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปวิดีโอสาระความรู้ข่าวสารดีๆจากทางสำนักหอสมุดเบญญาลัย ขอบคุณครับ